โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ผมนะอยู่ในเกมของ Roblox นะครับแล้ววันนี้ในแบบของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับนะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ผมนะทำการ review ตัวละครที่มีชื่อว่าโกฮังนะครับผมแต่เป็นโกฮังที่สามารถเอาไปทำเป็นร่างเจ็ดดาวได้นะครับนะซึ่งก็วิธีได้โกฮังเนี่ยก็อยู่ที่ summon นะแล้วก็อยู่ในตู้ special นั่นเองนะซึ่งโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะซึ่งก็ค่อนข้างน้อยแหละ <laughs> กว่าผมจะได้มาแม่งโคตรยากเลยนะมาเรามาสอบ stat เริ่มต้นดีกว่า stat เริ่มต้นของโกฮังในร่างนี้นะร่างห้าดาวซูเปอร์เนี่ยนะ speed attack อยู่ที่แปดวินะผม damage สองพัน แล้วก็ระยะที่สี่สิบผมนะก็เป็น stat แบบน่าจะมาตรฐานของร่างที่เอาไว้ทำเจ็ดดาวได้มั้งระยะ damage ก็จะประมาณนี้นะทุกอย่างจะแบบนี้หมดเลยนะครับผมนะถ้าที่สังเกตมานะก็โอเควันนั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าเอฟเฟกต์ของโกฮังในร่างห้าดาวที่เอาไปทำเจ็ดดาวได้จะสวยสักแค่ไหนนะผมนะก็ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะผมนะโอเคเราไปดูแบบไวๆกันเลยนะผมไป
Later.
มาโอเคผมตัดเข้ามาในนี้เลยแล้วกันนะผมนะโอเคเดี๋ยวเราเราเริ่มทำการเพิ่มเลือดก่อนให้ได้สักประมาณหนึ่งแสนนะตาม basic ของเรานะผมนะโอเค <coughs> มาหนึ่งแสนสามหมื่นแล้วก็โกฮังเป็นตัวที่ราคาอยู่ที่ห้าร้อยนะผมนะซึ่งก็โอเคแหละผมว่าไม่คีเรนะโอเคเฮ้ยเอฟเฟกต์โจมตีไม่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อยขึ้นเต่าใช่ไหมเนี่ยบ้างค่อนข้างโอเคนะโอเคขั้นแรกหนึ่งหมื่นบาทครับผมโอเคจะเพิ่ม damage นะแต่ยังไม่เพิ่มเขาเรียกว่าอะไร speed attack กับระยะนะผมต่อไปขั้นสองหนึ่งหมื่นโอเคการโจมตีเอฟเฟกต์ยังไม่เปลี่ยนนะแต่ก็ตีสวยขึ้นนะอ๋อมีแค่สามขั้นเหรอโอเคขั้นสุดท้ายครับผมสองหมื่นภาพโกฮังตีเป็นเป็นทรงกรวยเลยเว้ยตอนนี้อืมว่าก็โอเคอยู่นะว้าวเอ้ยมีโกคูด้วยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งไหนดูสิไปสักตาแล้วกันนะภาพก็ให้โกฮานโกฮานไปอย่างยิงไปเอฟเฟกต์เหลือร้ายมากทุกคนดูดิเกือบแสนเลยนะเฮ้ยไม่ดิเฮ้ยเยอะเยอะเกือบเกือบแสนสามอะมาเรามาดูเอฟเฟกต์กันบ้างดีกว่าไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิ buff กันต่อนะครับผมป้าบป้าบ buff แล้วก็เหมือนเดิมนะร้อยเจ็ดสิบห้าไม่มี off นะครับผมแล้วก็ buff เป็นสี่ stack นะโอเคหนึ่งสองสามจาก damage หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยนะบวก buff สี่ stack บายป้าบตัวโกฮังในร่างเลเวลหนึ่งนะผมนะ damage อยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเลยอ่ะโอ้ก็ไม่ขี้เหร่นะแถมตีตั้งแปดสิบเมตรด้วยค่อนข้างโอเคอยู่นะผมนะอืมใช้ได้ใช้ได้มาเดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อไปดีกว่านะว่าไอ้ร่างหกดาวของโกฮังเนี่ยร่างอดัลร่างผู้ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบเท่สักแค่ไหนแล้วนะก็โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะของโกฮังห้าดาวซูเปอร์เนี่ยนะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปเว้ย